สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวเนาะจ้าพี่น้องมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าสิคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง จะได้ไมค์เนาะจ้าพี่น้องไมค์มาเสียบใส่สิได้เว้าชัดๆเนาะจ้าแต่ว่ายังบ่ทันมีทุนเนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้มาเบิ่งแนวทางตำลาววันที่ สิบเก้าทับสิบสองทับหกห้าเนาะจ้ะไปเบิ่งแนวทางอาจารย์ทะเลเพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางนี้เป็นแนวทางของเว็บคนรักงูเด้อพี่น้องอ่า เพิ่นตัดมาสั้นๆเนาะจ้ะพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเป็นของไผมื้อนี้เห็นเต็มๆชัดๆตำลาวเว็บคนรักงูเนาะจ้ะมาเบิ่งค่ะเพิ่นให้อีหยังงวดที่แล้วเพิ่นเข้าตะเลขเด่นเด้พี่น้องเข้าหนึ่งเนาะจ้ะเนาะเข้าหนึ่งมาตามต่อจากงวดนี้เพิ่นจับให้เฮาเว็บคนรักงูเนาะจ้ะ เพิ่นมีตัวนี้พี่น้องจ๋ามีเอ่อสองสาม สองสี่ นั่นเฮ็ดให้เจ้าของเป็นแล้วพี่น้อง เอ่อสองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด และหกเจ็ดจ้ะพี่น้องจ๋ากาพิจารณาเป็นแนวทางใดอันนี้คือตำเล่าเว็บคนรักงู ทุกคอมเมนต์เนาะพี่น้องจ๋าทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามายายไพศรีอ่านทุกคอมเมนต์และก็พยายามตอบทุกคอมเมนต์บางคอมเมนต์บ่เด้งขึ้นมายายไพศรีก็ไปกดกดกดไลค์หาอ่านแล้วก็ตอบให้เนาะค่ะพี่น้องทุกคอมเมนต์ยายไพศรีใส่ใจทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางตำเล่าวันที่สิบเก้าเนาะจ้าเนาะแนวทางของแอดอาร์ตเนาะจ้ามาเบิ่งค่ะแอดอาร์ตเพิ่นบอกว่าสอง สาม สี่ ห้า เจ็ดมีเจ็ด ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ ห้า สอง ห้า สาม สี่ สอง สี่ สาม สอง สาม และหนึ่ง เจ็ดอันนี้คือแนวทางของแอดอาร์ตเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางลาวดวงเดือนมือใดมามาทันเวลากาวลงไห้เนาะจ้ะมือใดเรามาลองลงไห้ซากกะบ่บ่บ่เอาลงไห้บางครั้งเพิ่นก็มาทุ่มกลัวๆเนาะจ้ะพี่น้องแล้วแต่เพิ่นสิลงให้เฮาเนาะจ้ะเป็นหยังเพิ่นบอกว่าเป็นหยังยายไพศรีคือบ่เอามาให้ครบพี่น้องจ๋าเพิ่นลงซากะยายไพศรีก็เกรงใจ เอฟ ซี เนาะพี่น้องเนาะบางท่านเพิ่นก็อยากได้เร็วเนาะจ้ะก็เลยต้องลงให้ฟ้าวลงให้เนาะจ้ะเนาะบางบางอาจารย์ก็ให้มาบ่ครบ กะมาเบิ่งเลยจ้ามื้อนี้ลาวดวงเดือนเราฟันหนึ่งเนาะจ้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดเน้นๆหนึ่งเก้าและเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะจ้าจากแนวทางลาวดวงเดือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้เนาะจ้ะเพิ่นให้มามาเพิ่นบอกว่ารูดสี่กับหกฟันสี่ สี่หก สี่สอง หกสอง หกเก้า ถ้าเป็นเบิ้ลกะแคปหน้าจอเลยพี่น้อง สี่สี่หกหก แปดหกเก้า เก้าสี่หกโต๊ะกันหกแปดเด้อพี่น้อง พิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องคะ แอดปั่นเนาะสั่นซื้อเพิ่นขนาดผิดขอโทษหลายๆเด้อค่ะอาจารย์จ๋าต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางตำลาวคนปีจอเนาะจ้า แปดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้า และเจ็ดแปดจากแนวทางตำลาวคนปีจอเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางสองตัวล่างเอ่อตำลาวว่าสั่นจากแนวทางแอดไซนามเนาะค่ะ ล่างตรงๆว่าสั่นเพิ่นฟันให้มาเจ็ดแปด เจ็ดเก้าและแปดแปดเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะตัดออกให้แล้วเหลือสามคู่จ้าพี่น้องจ๋าจวดจาดฟาดบึ้มลงมือถือเนาะพี่น้องเนาะสิบเก้าทับสิบสองทับหกห้าถือมืออยู่พี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ่อนุ่มเฮงเนาะจ้ะเด่นสองกับสามมีสองสอง สองศูนย์ สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สามสอง สามเก้า สามศูนย์ สามแปด สี่สาม เน้นๆสองศูนย์กับสามเก้าเนาะจ้ะพิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้องคะแนวทางของเอ็ดเฮงๆเนาะจ้ะ ไปบักยางเร็วพี่น้องอันนี้แนวทางของเอื้อยหล่าตำลาวมื้อนี้สิบเก้าเนาะจ้ะรูดศูนย์ หนึ่งเอ่อศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์สาม เก้าหนึ่งและศูนย์สามตัวเน้นเพิ่นพี่น้องจากแนวทางของเอื้อยหล่าเอื้อยหล่ากับย่าศรีปทุมมาคนเดียวกันเนาะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางลุงนินเนาะค่ะชุดเต็มลุงนินมาเข่างวดที่เราลุงนินกับเข่าได้ค่ะพี่น้องค่ะอ่าตำลาวของลุงนินชุดเต็ม พิจารณาไว้เป็นแนวทางได้เนาะค่ะส่วนมากลุงนินเราจะเข่าสุดเต็มเนาะพี่น้องเนาะเอองวดนี้เราบอกว่าเด่นสามกับเก้า สอง สามเก้า ศูนย์สามเก้า หกสามสองเนาะจ้ะสองตัวคือหกสอง สามสอง สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกเจ็ดถ้าเป็นเบิ้ลเบิ้ลกาถ้ามันเบิ้ลมากก็สิเป็นสามสามกับเก้าเก้าเด้อว่าสั่นลุงนินละวาเนาะจ้ะ พิจารณาเป็นแนวทางเลยค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวสิบเก้าทับสิบสองทับหกห้าฟันเก่าเน้นๆว่าสั่นแนวทางของแอดมีเนาะจ้ะแอดมีแล้วให้มาแล้วบอกว่าเก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หกเจ็ด หกแปดและหกเก้า สามตัวหกเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าแปด แปดเก้าหกและหกเจ็ดแปดจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางชุดรวยเงินล้านตำเล่าของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลค่ะเอ่อเพิ่นให้มาสี่เอ่อชุดสี่ตัวได้พี่น้อง สี่ห้าหนึ่ง สองห้า สองห้า สองสี่ ห้าหนึ่ง สองเก้า หนึ่งสี่ สามหนึ่งอ่าถ้าเป็นข้างหน้าสองตัวหน้า ถ้าเป็นแนวทางสองตัวล่างคือสี่หนึ่ง สองห้า ห้าหนึ่งและหนึ่งสี่เนาะจ้ะพี่น้องอันนี้คือแนวทางตำเล่าของอาจารย์เชษฐ์เมืองอุบลเนาะจ้ะสามตัวก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่ง ห้าสองสี่ หนึ่งสองเก้าและสี่สามหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง จวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวตำลาวของเอ่อเด่นบนของอาจารย์ แนวทางของอาจารย์สายวิทยากรตำรวจเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าวิ่งแปดล่องหาเนาะจ้ะฟันแปดสามกับแปดหาว่าซั่นอ่าแนวทางเพิ่นตัวเด่นกับแคปหน้าจอเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางได้ว่าซั่นถ้าเด่นแปดเพิ่นมีแปดหลายตัวอยู่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่นฟันแปดสามตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสาวน้อยร้อยล้านว่าซั่นพี่น้องจ้าตำลาวมื้อนี้เนาะค่ะรูดสามกับสี่ สี่ศูนย์ สามสอง สามห้า สามตัวเน้นๆเก้า สาม ห้าจวดจ้าจ้า ต่อไปเลยค่ะนี่เป็นแนวทางแอดน้ำโชคเขาดีได้พี่น้อง เอ่อมาเบิ่งสามตัวสี่แปดสาม สองแปดสาม สองตัวคือสองแปด สองสามและแปดสามจวดจาดค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เอ่อคนดวงดีว่าสั่นเพิ่นจับคู่รวยให้เนาะจ้ะพี่น้องสามศูนย์ สามหนึ่ง สี่ศูนย์และสี่หนึ่งมากระจวดเนาะจ้ะต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางตำล่าของเอรัชนกวันนี้เนาะค่ะเด่นบนล่างแปดกับเก้าบนเน้นแปดเอ่อบนเพิ่นเน้นแปดเนาะจ้ะศูนย์แปด แปดสอง สี่แปดและแปดหกข้างล่างเด่นเก้า เก้าแปดและสองเก้าสามตัวชุดเต็มสี่ตัวชุดเต็มแคปหน้าจอเป็นแนวทางเลยเลยพี่น้องอันนี้คือแนวทางของแอดรัชนกเนาะจ้ะมาบักยางเสียงชัดเสียงแจ๋วเลยเนาะพี่น้องเนาะ คันชัดๆอ่านผิดขอโทษหลายๆค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดนี้ฟันหกวิ่งรูดหกเนาะจ้ะหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสามและหกสี่ สามหกศูนย์เน้นๆคือหกศูนย์และหกสามชุดเต็มแคปหน้าจอแนวทางอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดนัดเนาะค่ะแอดนัดเราบอกว่าฟันหกเด้อมื้อนี้แอดนัดเราว่าเนาะฟันหกเราบอกว่า หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ดและหกเก้า สามตัวสี่หกศูนย์ เจ็ดหกเก้า อ่า สามศูนย์หกเม็ดเดียวแขนแขนหกหนึ่งว่าสั่นจากแนวทางของแอดนัดเนาะจ้ะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเน้นๆว่าสั่นจ้าเพิ่นว่าไปกลับเนาะพิจารณาเป็นแนวทางค่ะพี่น้องค่ะเด่นหนึ่งกับเก้าเนาะจ้ะหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเจ็ด แปดเก้า แปดเจ็ดและเก้าเจ็ด จวดจาดฟาดบึ้มถ้าเป็นตกถ้าเป็นตกกันเพิ่นกะสี่สี่ สองเก้า แปดห้าและสี่ห้า สามตัวเน้นๆเอาสามตัวเน้นๆเลยพี่น้อง แปดเก้าเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด สองตัวคือเก้าเจ็ด แปดเจ็ด หนึ่งเก้า สองเก้าและแปดเก้าจวดจาดฟาดจะบึ้มปะ บุญชูว่าสั่นซื้อเพิ่นเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางคนใบหวยว่าสั่นพี่น้องเพิ่นให้มางวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่งรูดศูนย์เนาะพี่น้องค่ะหกศูนย์ หกเจ็ด หกเก้าและเจ็ดเก้าเน้นๆศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ด สามตัวเพิ่นบอกว่า เจ็ดศูนย์เก้า หกศูนย์เก้า และหกศูนย์เจ็ด เพิ่นเน้นศูนย์เก้าเนาะพี่น้องเนาะ หกเจ็ดศูนย์เก้า ข้างล่างเพิ่นน่าจะเป็นหกเจ็ดเนาะจ้ะพี่น้อง ศูนย์เก้านะ เจ็ดศูนย์เก้าน่าจะเป็นสามตัวเพิ่นเนาะค่ะ แนวทางคนใบหวยว่าสั่นพี่น้องจ้า ต่อไปเลยค่ะ นี่เป็นแนวทางตำลาวน้องอ้วนมื้อนี้เนาะจ้าน้องอ้วนให้มานะคะ พี่น้องขาเน้นๆคือ ศูนย์สาม กับ สี่หนึ่ง ตัวรอง ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสาม หนึ่งสอง สอง เอ่อ สามตัวน่าจะเป็น สองศูนย์สาม และ สองหนึ่งสี่ เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดไอนามเนาะค่ะ แอดไอนามแล้วบอกว่า เอ่อ ยายไปสีอันแต่สามตัวเด้อพี่น้อง สามตัวและสองตัวเนาะจ้ะ เจ็ดห้าสาม ห้าสามสอง เจ็ดห้า สามสอง สามห้า และสองสอง วิ่งเน้นๆสองจากแนวทางแอดไอนามชุดเต็มสี่ตัวแคปหน้าจอเลยค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มหน่อยเด้อพี่น้องเพิ่นซื้อหนุ่มหน่อยว่าสัญญาไปสีไปสำรวจมาแล้ว เอ่อ เพิ่นว่า รูดหกพี่น้อง หนึ่งหก สี่หก ห้าหก เก้าหก สามตัว เก้าห้าหก ถ้าเป็นเบิ้ลก็หกหกเด้อว่าสันพี่น้อง กาพิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางหนุ่มหน่อยขอบคุณหลายๆขอข้อมูลเพิ่นเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำลาวอาจารย์สมาร์ทมือนี่เพิ่นมาสามตัวพร้อมเด้พี่น้อง บางครั้งก็เข้าดีดีเด้ค่ะตำลาวของอาจารย์สมาร์ทเนาะจ้ะหกแปดห้า แปดห้า หกห้า กันหนึ่งหกกันหนึ่งแปด อาจารย์สมาร์ทเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่มีซื้อเนาะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าเด่นเจ็ดล่องแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า เจ็ดสอง และเจ็ดสี่ แคปหน้าจอจวดจาดฟาดมือไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ช้างพารวยรุดรุดยาวแล้วเนาะพี่น้องอาจารย์สร้างเนาะมื้อนี้เพิ่นบอกว่าฟันเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด เน้นๆคือเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสาม สามศูนย์เนี่ยโตโตจังเอ่อโตที่ว่าเพิ่น จังมักมากเนาะพี่น้องเนาะ กะ สามศูนย์ เจ็ดสาม สามศูนย์นี่ชอบมากค่ะพี่น้องคะจากแนวทางของถ้าเป็นแนวทางของอันระวังสามศูนย์ไว้ได้ดีโหลดเนาะพี่น้องเนาะจากแนวทางอาจารย์สั่งเพิ่นมักมาแบบนี้ค่ะพี่น้องคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ สายด่วนตามเล่าแม่สุรีเด่นแปด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า สองเจ็ด แปดหก ในใจแม่ก็คือแปดหกว่าสั่นระวังแปดแปดนำเด้อว่าสั่นจากแนวทางของแม่สุรีเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางตำเล่าของอาจารย์ ถ้าเป็นตำไทยอาจารย์ธานี เอฟ ซี มาขอมาหลายเนาะจ้าพี่น้อง งวดที่แล้วเด่นแปดกับหนึ่งมาหนึ่งเนาะจ้ะออกสองหนึ่งงวดนี้เด่นห้ากับแปดบนล่างแปดเนาะค่ะพี่น้องคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง และแปดสามจวดจาดฟาดบึมค่ะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของ เอ่อของอาจารย์ท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องแยกไปสีอ่านซื้อเพิ่นบ่ออกดอกจ้ะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางยออินเตอร์เนาะจ้ะนออินยออินเตอร์ฟันเจ็ดล่องหก เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ห้าหก หกหก แปดหก เน้นๆ หก เจ็ดหก ห้าหก เจ็ดหกเนาะจ้ะพี่น้องจ้าห้าหกเจ็ดหกสี่ตัวเพิ่นพี่น้องคะตำลาววันนี้เนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอนนิกรเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าตำลาวมื้อนี้ฟันสอง สองสาม สองหก สามห้า สามหก สามตัวคือแปดสองสาม แปดสองหก แปดสามห้าและแปดสามหกจากแนวทางของแอดนิกรเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางตำลาวว่าสั่นพี่น้องคะ เพิ่นไห้มาเนาะจ้าเพิ่นไห้มามีสี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สามหนึ่ง สามสอง สามสามและสามสี่ สามโตสี่สามหนึ่ง สามสามหนึ่งและสี่สี่หนึ่งพี่น้องจ้าเน้นเน้นมักส่วนตัวก็คือสามหนึ่งกับสี่หนึ่งนี่แหละมักกระจวดน้ำเพลินโลดว่าสั่นจ้า ต่อไปเลยค่ะแนวทางของอาจารย์ท่านนี้เบิ้งให้แล้วเนาะจ้ะมาเบิ้งแนวทางของหนูพีเนาะจ้ะศูนย์เจ็ดหนึ่ง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสามนี่ตัวเดียวกันกับอาอาจารย์สร้างมอเมื่อกี้นี่สองตัวคือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ศูนย์หนึ่งและศูนย์สามจากแนวทางหนูพีพเนจรเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าแนวทางเอ่อ บนดินแผ่นฟ้าแคปหน้าจอเลยพี่น้องอย่าไปสีบ่อ่านให้เนาะจ้ะบอกตัดตัวรูดพี่น้องรูดหนึ่งกับสองว่าสั้นจ้าพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอเลยจ้า บนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางใดค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของบนดินแผ่นฟ้าเหมือนกันเนาะค่ะรูดสองกับสามตัวฟันนะคะสองเจ็ด สองแปด สองเก้า สามเจ็ด สามแปดและสามเก้ามักกระจวดเลยค่ะพี่น้องคะอันนี้คือแนวทางบนดินแผ่นฟ้าเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าแนวทางของแอด ตีเหล็กว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นซื้อตีเหล็กเนาะค่ะพี่น้องเนาะแนวทางของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นให้มาเพิ่นว่าจังซี่ล่ะพี่น้อง เด่นแปดกับสามเนาะจ้ะสามตัวคือห้าแปดห้า ห้าสามห้า สองตัวแปดสาม แปดห้า แปดแปด สามสาม ห้าห้าและสามแปดชุดสี่ตัวแคปหน้าจอเลยพี่น้องจวดจาดฟาดบึ้มไปเลยเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์มือนี้ยาวแน่เนาะค่ะพี่น้องตำเล่ายาวแน่เนาะค่ะเนาะ แนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะค่ะ อาจารย์ธนศักดิ์ให้มาเนาะพี่น้องงวดนี้เนาะเอ่อตำเล่ามือนี้แนวทางอาจารย์ธนศักดิ์เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้า สามสาม สามสี่ สามห้า สี่สาม สี่สี่และสี่ห้าวิ่งรูดสามกับสี่แนวทางชุดเต็มแนวทางอาจารย์ธนศักดิ์เข้าดีมากเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็มีหลายตัวแน่เนาะจากกะ มักตัวใดรูดตัวใดกะแคปหน้าจอเอาไปเป็นแนวทางได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางของอาจารย์ท่านนี้ งวดที่แล้วเข้านะคะพี่น้องค่ะเลขออกอีหยังจังว่าเข้าออกหาสองบ่พี่น้องแง่ไปสิก็บ่ค่อยได้เมืองบันไดเนาะพี่น้องเนาะ ออกอีหยังพี่น้อง สองหนึ่งห้าสองบ่ เข่าเลยค่ะพี่น้องงวดที่แล้วเข่าหาสองเนาะจ้ะ เลขอาจารย์ท่านนี้เข้าดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะว่างวดนี้เพิ่นให้อีหยังมาเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอ่าขยายให้ชัดๆเลยเนาะจ้ะเอามาปิดท้ายด้วยแนวทางเพิ่นนั่นล่ะผู้ใดรอแนวทางของอาจารย์สมัยเพิ่นบ่มาเนาะค่ะถ้าเพิ่นมาจะโพสให้อีกรอบนึงก็ได้เนาะจ้ะเพิ่นบอกว่างวดนี้เพิ่นให้มามีสามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าและห้าศูนย์ บางที่อาจมาได้ฮอดสองโตนะจ๊ะพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์ท่านนี้หน่อยนักหน่อยนาเพิ่นจะโหลดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาไปพิจารณาเป็นแนวทางได้คันมักเนาะจ้ะจอจาดฟาดบึ้มค่ะพี่น้องท้ายคลิปนี้ยายไพ่กะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟังกะขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆสุขุสุขคนเด้อจ้ะว่าจะใดที่ยายไพ่เว้าบ่ม่วนเนาะพี่น้องเนาะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ส้มเป็นแนวทางเนาะจ้ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า